ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่อาคารอำนวยการ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ถนนโชตนา ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางนัยนภัส สังคนุกิจ พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหัวหน้าศูนย์บริการ เปิดบริการในวันและเวลาราชการ โดยไม่หยุดพักเที่ยง การเดินทางสามารถเดินทางได้สะดวก มีรถสาธารณะ รถรับจ้างประจำทางและไม่ประจำทางผ่าน หรือการเดินทางด้วยยานพาหนะส่วนตัว ก็มีที่ให้จอดรถมากกว่า 500 คัน ซึ่งระหว่างทางจะมีป้ายบอกทางอย่างชัดเจน ศูนย์บริการมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ เช่น ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ทางลาดพร้อมราวจับสำหรับรถเข็น ห้องน้ำคนพิการ กริ่งสำหรับกดเรียกเจ้าหน้าที่ มีพื้นที่ให้รถเข็นเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง และมีป้ายหรือสัญลักษณ์สำหรับผู้พิการ การออกแบบผังงานการให้บริการประชาชนเข้าถึงได้สะดวกและรวดเร็ว พื้นที่ให้บริการมีความกว้างขวาง สามารถให้บริการได้อย่างสะดวก คล่องตัวในการปฏิบัติงาน โล่งโปร่งไม่แออัด และสะอาด ในจุดที่เป็นอันตราย มีการติดสัญลักษณ์เตือนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ภายในศูนย์บริการและบริเวณโดยรอบ เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ มีมาตรการการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย รวมทั้งมีการดำเนินการเพื่อลดการใช้พลังงาน เช่น เปิดไฟเฉพาะพื้นที่ที่จำเป็น และปิดไฟทุกครั้งหลังการใช้งาน กำหนดเวลาปิดเปิดเครื่องปรับอากาศ และตั้งอุณหภูมิที่ 25 องศา พื้นที่ที่ให้บริการมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น เก้าอี้พักคอย น้ำดื่ม เครื่องพิมพ์ดีดสำหรับแก้ไขเอกสาร เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมอินเทอร์เน็ตสำหรับการสืบค้นข้อมูล ห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ รวมถึงที่พักคอยบริเวณโดยรอบศูนย์บริการ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติทำให้เกิดความผ่อนคลาย มีการจัดระบบคิวอย่างเป็นธรรม มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด-19 เช่น การวัดอุณหภูมิ บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ การเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดการให้บริการ การให้บริการจุดแรกรับ มีจุดวางคำขอแบบพิมพ์แบบฟอร์มต่างๆ มีเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวก ให้บริการคำแนะนำ ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร และจัดเตรียมเอกสารก่อนเข้าจุดบริการ ศูนย์บริการ มีระบบการให้บริการแบบ One Stop Service ซึ่งเป็นการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียว โดยเชื่อมโยงข้อมูลจากกรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ระบบจองคิวออนไลน์ การจดทะเบียนนิติบุคคล หนังสือรับรองสำเนาเอกสาร การนำส่งงบการเงินอิเล็กทรอนิกส์ การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าออนไลน์ ทั้งยังใช้ระบบการชำระเงิน และการใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์อีกด้วย ซึ่งทางศูนย์บริการได้เปิดช่องทางการติดต่อทั้ง LINE OA และเพจเฟซบุ๊กสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ผู้เข้ารับบริการสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ณ จุดให้บริการ จะมีระบบประเมินความพึงพอใจผ่าน QR Code เพื่อนำมาวิเคราะห์ผลความพึงพอใจ ข้อเสนอแนะ และผลการปฏิบัติงาน เพื่อติดตามและปรับปรุงการบริหารจัดการงานบริการให้ดียิ่งขึ้น และในด้านการร้องเรียน ศูนย์บริการยังมีกลไกการรับฟัง และตอบสนองข้อร้องเรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนได้แก่ การเดินทางมาร้องเรียนด้วยตนเอง โทรศัพท์สำนักงาน ศูนย์ดำรงธรรม สายด่วน 1569 ระบบรับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ และช่องทางอื่น ๆ ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งการดำเนินงานมีขั้นตอนผู้รับผิดชอบ และระบบติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อการแก้ไขปัญหาที่ตรงประเด็น และมีประสิทธิภาพ ด้วยทางศูนย์บริการของเรา มีผู้เข้ารับบริการต่อเนื่อง ซึ่งมากกว่า 300 คนต่อวัน ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ โปร่งใส เป็นธรรม ผู้นำการบริการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีพันธกิจได้แก่ 1. ให้บริการด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถ สร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการอย่างสูงสุด 2. จดทะเบียนธุรกิจโดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีให้มีความสะดวก ถูกต้อง รวดเร็วและทันสมัย 3. ปฏิบัติงานด้วยความสุจริต ไม่เรียกรับผลประโยชน์ โปร่งใสตรวจสอบได้ มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน ซึ่งทำให้สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา และสามารถติดตามสถานะงานบริการได้เช่น ระบบจองคิวล่วงหน้าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบการร้องเรียนออนไลน์ ระบบยื่นคำขอจดทะเบียนนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบยื่นขอหนังสือรับรอง หรือสำเนาทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบออกเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น หนังสือรับรองนิติบุคคลอิเล็กทรอนิกส์ และการให้บริการการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์บนหนังสือรับรองเป็นต้น ศูนย์ราชการสะดวกจังหวัดเชียงใหม่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้รับบริการจะเข้าถึงบริการที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และตรงตามความต้องการของผู้เข้ารับบริการมากยิ่งขึ้น